ตอนนี้ทางโรงเรียนสอนสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์เปิดโอกาส ในช่วงวิกฤตเช่นนี้เพื่อให้ผู้ประกอบการและผู้ที่ว่างงานทุกท่านได้มีความรู้ในสายงานด้านอาชีพเกี่ยวกับสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ ตอนนี้เป็นเวลาทองครับ เพราะทุกคนช่วงนี้มีเวลาว่างเยอะจากวิกฤตโควิด -19 เราต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสครับ มาหาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ด้านแฟชั่นเสื้อผ้า และการสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ เพื่อนำไปพัฒนาธุรกิจของเรา หรือผู้ที่คิดจะทำอาชีพใหม่ หรือผู้ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นอาชีพไหนแล้ว อาชีพด้านเกี่ยวกับแฟชั่นเสื้อผ้ายังไปต่อได้ครับตราบใดที่คนเรายังใส่เสื้อผ้า ธุรกิจด้านนี้ยังก้าวหน้าต่อไปได้ครับนำเวลาช่วงนี้มาเรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับพอจบวิกฤตโควิด -19 แล้ว เราจะได้นำความรู้ที่มาศึกษานี้ไปต่อยอดธุรกิจเดิมของเรา หรือจะสร้างธุรกิจใหม่ให้เจริญก้าวหน้าทันต่อยุค 5G ก็ได้ครับ สมัยนี้อะไรต้องรวดเร็วทันใจ มามัวทำอะไรแบบเดิมๆไม่ได้แล้วครับ เราเปิดสอนด้านสร้างแพทเทิร์นด้วยคอมพิวเตอร์ เกรดไซส์และวาง mark สอนการใช้งานเครื่องวาดแพทเทิร์นกระดานสแกนแพทเทิร์นจากกระดาษไปสู่ดิจิตอลด้วยคอมพิวเตอร์ และโปรแกรม 3D Fitting เสมือนการสวมใส่เสื้อผ้าจริงบนหุ่นโมเดล 3D